สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกครับอาร์ตครับวันนี้พามาชมแปลงที่ดิน แปลงละ100 ตารางวาครับมีทั้งหมด 4 แปลงครับแปลงตัวนี้อยู่ที่พิกัดอยู่ที่คลอง11หนองเสือ จังหวัดปทุมธานีนะครับ ตรงนี้อยู่ใกล้เลียบคลอง11ครับถนนเลียบคลอง11มาเพียง 800 เมตรครับเข้ามาที่แปลงที่ดินครับตัวนี้ ก็เป็นตัวนี้หน้าแปลงที่ดินจะเป็นถนนลูกรังอยู่ครับเป็นถนนหินคลุกลูกรังอยู่ครับก็หน้ากว้างถึง 7 เมตรครับไฟฟ้าประปาพร้อมนะครับแปลงที่ดิน เราแบ่งเป็นแปลงแปลงละ100 ตารางวาครับเนื้อที่ทั้งหมด 1 ไร่ แปลงหนึ่งจะมีเนื้อที่ 108 ตารางวาครับจะแปลงนี้จะมี 108 ตารางวาครับแปลง A1 แล้ว A2 A3 A4 ตรงนี้จะเป็น เหมาะในการทำบ้านสวนครับบ้านสวนเกษตร พักผ่อนยามเกษียณครับ แล้วทีนี้มีเพื่อนบ้านใกล้ชิดนะครับมีเพื่อนบ้านทำบ้านสวนเกษตรครับด้านข้าง นี่ครับ ก็มาปลูกต้นมะนาวต้นผลไม้ ด้านหลังก็จะเป็นร่องสวนนะครับ มีร่องน้ำมีทางเป็นทางเกวียนครับด้านหลัง สวยงามมากนะครับจะมีภาพมุมสูงให้ดูนะครับ ด้านข้างนี้ มีเจ้าของซื้อไปแล้วครับเนื้อที่1 ไร่ครับ ก็ได้ขุดบ่อ เอาบ้านน็อกดาวน์เรือนไทยมาลงนะครับ เตรียมทำบ้านสวนครับ ปรับพื้นดินปรับ สภาพดินนะครับ เอาปูนขาวลงครับ ด้านตรงข้ามก็จะทำบ้านสวนเกษตรสวยงามมากนะครับทำบ้านน็อกดาวน์ ครับ เราขายเพียง100 ตารางวาเพียง 400,000 บาทครับต่อแปลงครับฟังว่าพี่ครับ100 ตารางวา 400,000 บาทนะครับ ถ้าคุณลูกค้าสนใจติดต่อผมมานะครับอาร์ตครับ 0891584880 นะครับ แล้วพบกันที่ต่อไปครับ สวัสดีครับ